กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วเนาะพี่เนาะกับช่องพระเครื่องพระบ้านค่ะวันนี้ อี พี ที่ห้าหนึ่งห้าค่ะ วันนี้หนูมีพระเครื่องมาแบ่งปันเหมือนเดิมพี่ๆจ๋าวันนี้ขอสตาร์ทตั้งแต่สามร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาทนะสามร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาทโอนจัดส่งฟรีหนึ่งรายการปลายทางขออนุญาตบวกห้าสิบบาทนะคะสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีพี่เช่นเคยนะจะส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยค่ะ รับชมรายการที่ชอบรับชมรายการที่ใช่นะคะรับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธาแล้วแจ้งน้องได้เลยวันนี้ห้าหนึ่งห้าพร้อมรายการที่ถูกใจนะคะห้าหนึ่งห้านะพี่ๆนะ สำหรับตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะพระเครื่องพระบ้านค่ะเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปดค่ะศูนย์ หก สาม พี่ๆ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด แอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยพี่จ๋าพี่ๆนะคะกราบสวัสดีพี่ๆทั้งผู้ชมเก่าผู้ชมใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปนี้พี่ๆนะหากพี่ๆท่านใดนะคะที่รับชมมานานแล้วหรือเข้ามารับชมครั้งแรกฝากพี่ๆกดช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนพี่ๆนะ รับชมไปทีละรายการพี่จ๋าหากไม่มั่นใจผ่านก่อนได้นะคะไม่มั่นใจผ่านก่อนได้เลยพี่ๆแล้วกดติดตามช่องไว้นะไว้รับชมคลิปหน้าก็ได้พี่ๆอาจจะมีรายการที่พี่ๆถูกใจนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกสำหรับคลิปนี้พี่ๆนะห้าหนึ่งห้านะคะวันนี้ห้าหนึ่งห้านะ อ่าวันนี้น้องเปิดด้วยพระปิดตาพี่ๆองค์นี้พระปิดตา รายการที่หนึ่งนะพี่ๆนะพระปิดตารายการที่หนึ่งนะวันนี้สตาร์ทตั้งแต่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ค่ะพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้นะ อ่ะพี่จ๋ารายการนี้รายการแรกน้องเปิดสตาร์ทที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทรายการที่หนึ่งนะพี่ๆนะ มาที่รายการต่อไปค่ะเป็นพระปิดตา รายการที่สองนี่นะองค์นี้ไม่ทราบเกจินะคะองค์นี้ไม่ทราบเกจินะเปิดเป็นพระเครื่องรายการที่สองค่ะ เปิดเป็นพระเครื่องรายการที่สองนะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นหล่อโบราณปิดตาพี่ๆ นี่นะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สองนะ สามร้อยบาทจ้า รายการต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่สามค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพี่ๆองค์นี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่สามค่ะ นี่นะ แอดไลน์เข้ามารับชมรูปเพิ่มเติมได้พี่นะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ เข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้พี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทางไลน์นะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดเป็นพระเครื่องรายการที่สาม เปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อพี่นะ หลวงพ่อไปนะคะ นี่นะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะพี่นะ เหมือนว่าฝนฟ้าจะตกนะพี่นะวันนี้นะ อ่า ชัดเปล่า เดี๋ยวหนูขออีกรอบนึง อ่ะ องค์นี้พี่ๆขา รูปหล่อหลวงพ่อไปรายการที่สี่ องค์นี้น้องเปิดสามร้อยนะคะ ไปที่รายการต่อไป รายการที่ห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการที่ห้าพี่ๆหลวงพ่อเงินนะ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าองค์นี้น้องเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่หกค่ะ เป็นอ่าเหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่รอดนะคะ หลวงปู่รอดนะพี่ๆนะ องค์นี้นะ วัดบางน้ำวนนะคะ เปิดรายการที่หกพี่ๆ อ่า องค์นี้นะน้องเปิดรายการที่หกนะคะ อ่าองค์นี้เปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น หลวงพ่อฟักนะคะรายการที่เจ็ดพี่ๆองค์นี้ค่ะ หลวงพ่อฟักรายการที่เจ็ดนะ พี่ๆขอรูปเพิ่มเติมนะ ดูทางไลน์ได้เลยพี่นะแอดไลน์ผ่านเพื่อนได้เลยแอดไลน์ผ่านช่องทางการติดต่อที่น้องให้ได้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดรายการที่เจ็ดนะคะสามร้อยบาท ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่แปดนะคะ พระปิดตารายการที่แปดพี่องค์นี้ค่ะ องค์นี้ก็จะมีรอยจานรอบองค์เลยพี่นะ อ่ะรายการนี้รายการที่แปด สามร้อยค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่เก้าค่ะ องค์นี้ค่ะรายการที่เก้าพี่นะ องค์นี้นะคะเปิดสามร้อยบาทรายการที่เก้าค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่สิบค่ะเป็นเหรียญหล่อชินนาราชพี่ๆนะ รายการที่สิบนะองค์นี้นะคะ สำหรับองค์นี้รายการที่สิบเปิดสามร้อยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดองค์นี้เปิดเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะสิบเอ็ดพี่ๆ นี่ค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะ ปีสองสี่เจ็ดสามนะคะปีสองสี่เจ็ดสาม หลวงพ่ออีค่ะองค์นี้ค่ะ อ่ารายการนี้น้องเปิดสามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดพี่ๆต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัลยานะคะ สิบสองพี่ๆองค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกัลยาพี่รายการที่สิบสองค่ะ นี่องค์นี้พี่ๆนะเปิดสามร้อยบาทสิบสองค่ะ ต่อไปพระเครื่องรายการที่สิบสามพี่ๆ สิบสามองค์นี้นะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพี่ๆรายการที่สิบสามค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สิบสามพี่นะองค์นี้นะ อย่าลืมแจ้งห้าหนึ่งห้านะคะพี่อย่าลืมแจ้งห้าหนึ่งห้านะองค์นี้รายการที่สิบสามนะสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะเป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนรายการที่สิบสี่พี่องค์นี้ค่ะ องค์นี้พี่นะเป็นขุนแผนรายการที่สิบสี่นะ เหมือนวันนี้จะส่องกล้องมัวๆพี่เดี๋ยว หามุมก่อนนะอ่ะ องค์นี้ค่ะรายการที่สิบสี่นะน้องเปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปพี่รายการต่อไปพี่นะเป็นรายการที่สิบห้านะคะองค์นี้นะ เป็นหลวงปู่บุญนะคะรายการที่สิบห้านะ อ่ะองค์นี้พี่จ๋า รายการที่สิบห้านะน้องเปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่สิบหก เป็นชินราชเสมาพี่พี่องค์นี้ค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ เป็นชินราชเสมาพี่พี่นะ นานๆนะพี่ๆนะจะมีองค์ที่สวยๆแบบนี้มาทีนะชินราชเสมานะ นี่ องค์นี้ค่ะน้องเปิดสามร้อยบาทรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะ องค์นี้ค่ะนี่ กรุวัดพับวันทาเสมาพี่นะ กรุวัดพับวันทาเสมาองค์นี้เปิดรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อ่ะองค์นี้พี่จ๋าเปิดรายการที่สิบเจ็ดนะ สามร้อยบาท ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่สิบแปดค่ะองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณ สิบแปดพี่องค์นี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณรายการที่สิบแปดค่ะ นี่พี่ๆองค์นี้ค่ะรายการที่สิบแปดนะเปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบเก้านะองค์นี้เป็นพระปิตานะคะนี่ รายการที่สิบเก้านะ ส่วนตัวหนูคิดว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่สุขอะพี่ๆองค์เนี้ยนะรายการที่สิบเก้านะคะ นี่องค์นี้ค่ะ อ่ารายการที่สิบเก้าองค์นี้น้องเปิดสามร้อยนะคะ ไปที่รายการต่อไปพี่นะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะองค์นี้เป็นพระปิตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิตาหลวงปู่โต๊ะพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีนะองค์นี้นะเปิดรายการที่ยี่สิบค่ะองค์นี้เปิดรายการที่ยี่สิบพี่ๆนะนี่ หลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้ยี่สิบนะน้องเปิดอยู่สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อโตนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะเป็นหลวงพ่อโตนะคะองค์นี้นะ นี่นะคะพี่ๆนะยี่สิบเอ็ดนะองค์นี้น้องเปิดสามร้อยค่ะ รายการต่อไปยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะยี่สิบสองค่ะ องค์นี้เลี่ยมนะเลี่ยมน้ำตาลพี่แกขอบน้ำตาลมาเป็นกันน้ำนะคะ สมเด็จหลวงปู่ภูค่ะองค์นี้เอ๊ะโฟกัสไม่เอ่ย <laughs> โฟกัสไม่เอ่ยอ่ะโฟกัสแล้วพี่ๆนะนี่จะไปด้านหลังนะคะ สมเด็จหลวงปู่ภูค่ะพี่องค์นี้เป็นเลี่ยมกันน้ำขอบน้ำตาลนะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะเปิดสามร้อยค่ะ รายการต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่ยี่สิบสามนะน้องเปิดเป็นพระสมเด็จพร้อมกรอบแล้วกันพี่ยี่สิบสามค่ะองค์นี้ค่ะ สมเด็จพร้อมกรอบนะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสามพี่ๆนะ อ่ายี่สิบสามองค์นี้น้องเปิดอยู่สามร้อยบาทจ้า ต่อไปเป็นสมเด็จอีกหนึ่งรายการเปิดรายการที่ยี่สิบสี่พี่นี่ ยี่สิบสี่นะองค์นี้พระสมเด็จยี่สิบสี่อย่าลืมแจ้งห้าหนึ่งห้านะพี่ๆอย่าลืมแจ้งห้าหนึ่งห้าให้น้องนะคะ องค์นี้นะเปิดรายการที่ยี่สิบสี่นะพระสมเด็จสวยๆองค์นี้นะพี่ๆนะพร้อมกรอบนะคะยี่สิบสี่องค์นี้เปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะเป็นพระเครื่องรายการที่ยี่สิบห้าค่ะองค์นี้เป็นรูปหล่อพระไพรีพินาศพี่ๆองค์นี้นะเป็นรูปหล่อนะคะพระไพรีพินาศใต้ฐานจะเห็นเท่านี้นะพี่ๆนะต้องแจ้งไว้ล่วงหน้าเลยนะ นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะพี่นะกรอบก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วเหมือนกันอ่ะ องค์นี้ค่ะยี่สิบห้าพี่จ๋าเปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปยี่สิบหกค่ะพี่องค์นี้เป็นเนื้อผงนะหลวงปู่โต๊ะนะ เนื้อผงหลวงปู่โต๊ะพี่ๆจ๋าเปิดรายการที่ยี่สิบหกนะคะสำหรับองค์นี้นะ น้องเปิดรายการที่ยี่สิบหกนะสำหรับองค์นี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่องค์นี้นะถ้าหนู เดาไม่ผิดน่าจะเป็นพระศิวลีเนื้อผงองค์นี้นะรายการที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหกอ่าองค์นี้ยี่สิบหกองค์นี้น้องเปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไป เป็นเหรียญชินราชนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะนี่ เป็นเหรียญชินราชรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ข้างหลังเป็นอ่าหนึ่งร้อยปีนะคะพิษณุโลกพิทยาคมปีสองห้าสี่สองพี่เป็นพระนเรศวรนะคะข้างหน้าจะเป็นหลวงพ่อชินราชพี่ๆนะองค์นี้เปิดรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่ยี่สิบแปดนะ องค์นี้นะคะเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณพี่นะ พระสังกัจจายหล่อโบราณนะคะ เปิดรายการที่ยี่สิบแปดพี่ๆองค์นี้ค่ะ นี่ เปิดรายการที่ยี่สิบแปดพี่นะ องค์นี้ค่ะยี่สิบแปดนะ เปิดสามร้อยค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ องค์นี้เปิดเป็นพระปากน้ำหลวงพ่อสดพี่ๆนะ พระอ่าพระปากน้ำหลวงพ่อสดนะ องค์นี้เนาะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าพี่จ๋าองค์นี้ค่ะ นี่มองไม่ค่อยจะเห็นแล้วอะองค์นี้เปิดสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบพี่ๆสามสิบรายการนี้นะอ่าเป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในอ่ะเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในพี่ๆจ๋าองค์นี้เปิดรายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้น้องเปิดรายการที่สามสิบพี่ๆนี่หลวงพ่อโตค่ะองค์นี้ค่ะนี่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ องค์นี้นะรายการนี้สามสิบเปิดสามร้อยบาทค่ะ ขออนุญาตไปรายการห้าร้อยบาทสิบรายการท้ายพี่ๆนะอ่าเปิดรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอีกหนึ่งรายการพี่จ๋าองค์นี้นะ นี่สีสวยพี่จ๋าพร้อมตลับนะ พร้อมตลับเลยของหลวงพ่อนะองค์นี้เนาะหลวงพ่อทวดนะคะ เนื้อว่านนะพี่ๆนะ นี่ดูสิอ่าองค์นี้จ้าสามสิบเอ็ดองค์นี้น้องเปิดห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปสามสิบสองค่ะ เรามาต่อกันด้วยพระสมเด็จพี่ๆนะ พระสมเด็จนะ องค์นี้นะคะสามสิบสองพี่นี่นี่ค่ะ พี่ๆคะถ้าไม่มั่นใจยังไง พี่ๆขอรูปเพิ่มเติมเนาะแอดไลน์มาพูดมาคุยกันก่อนได้นะ มาขอรูปเพิ่มเติมมาเป็นเพื่อนกันไว้ได้นะคะ พี่ๆนะ องค์นี้นะคะสามสิบสององค์นี้น้องเปิดห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่สามสิบสามค่ะ เป็นพระสมเด็จปกโพย้อยนะ องค์นี้นะ ปกโพย้อยพี่ๆจ๋าสามสิบสามค่ะนี่ นี่นะคะอ่าพี่ๆปกโพย้อยนะสามสิบสามนะองค์นี้นะนี่ อุ้ย ขอไปนะมือไม้จะสั่นนิดนึงพี่นะ อ่ะ องค์นี้ค่ะ สามสิบสามจ้ะสามสิบสามองค์นี้น้องเปิดอยู่ห้าร้อยบาท ต่อไปพระเครื่องรายการที่สามสิบสี่องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะ นี่สามสิบสี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดชอบสายกิ่งนะนี่ อ่ะองค์นี้นะเขามีเลขโค้ดด้วยพี่จ๋าห้าหนึ่งห้านะคะ ห้าหนึ่งห้านะกับสำหรับกิ่งรายการนี้ค่ะนี่ อ่ารายการที่สามสิบสี่จากองค์นี้สามสิบสี่ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปพระเครื่องรายการที่สามสิบห้าองค์นี้เป็นขุนแผนนะคะ สามสิบห้าพี่พี่จ๋าองค์นี้เปิดเป็นพระขุนแผนนะองค์นี้นะ นี่ค่ะ องค์นี้สามสิบห้าเปิดห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่สามสิบหกเปิดเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้นะ พระปิดตาสามสิบหกพี่ๆอ่านี่นะ ปิดตารายการที่สามสิบหกห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะสามสิบเจ็ดนะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นนะคะหลวงพ่อรุ่นพี่พี่องค์นี้สามสิบเจ็ดค่ะ นี่นะคะ อ่าสามสิบเจ็ดรายการนี้เปิดห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่สามสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงสามสิบแปดพี่ๆองค์นี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะสามสิบแปดนะ อ่ะพี่ๆจ๋า ยี่สิบแปดนะมันจะขาดตอนนิดนึง อ่ะองค์นี้ยี่สิบแปดพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะองค์นี้เหรียญหลวงพ่อแดงนะน้องเปิดรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่ๆนะ อ่ะ ยี่สิบแปดรายการนี้เปิดห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่ยี่สิบเก้านะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ายี่สิบเก้าเอ้ย ไม่ใช่ดิสามสิบเก้า เนี่ยมันจะเบอร์เบอร์นะพี่ๆนะ อ่ะ นี่องค์นี้ค่ะ หลวงปู่สุขค่ะวัดปากคลองมะขามเท่าปีสองสี่หกหกรายการที่สามสิบเก้าเปิดห้าร้อยบาทค่ะ มาพี่พี่จ๋ารายการสุดท้ายนะ เป็นรายการที่สี่สิบค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นพี่สี่สิบวงนี้ค่ะ องค์นี้พี่นะ สี่สิบจ้า รายการนี้เปิดห้าร้อยบาทจ้า ชอบพระเครื่องรายการไหนพี่พี่จ๋าถูกใจรายการไหนวันนี้แจ้งห้าหนึ่งห้าพร้อมรายการให้น้องนะ แจ้งห้าหนึ่งห้าพร้อมรายการให้น้องได้เลยพี่จ๋า ตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องพระบ้านนะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด พี่พี่ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด แอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะ ไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ รับชมรายการที่ชอบ รับชมรายการที่ใช่ รับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธาแล้วแจ้งน้องได้เลยนะ วันนี้แจ้ง ห้าหนึ่งห้า พร้อมรายการค่ะ ส่วนระบบจัดส่งนะ จะเป็นจัดส่งของระบบไปรษณีย์ไทยค่ะ โอนจัดส่งฟรีหนึ่งรายการปลายทางขออนุญาตบวกห้าสิบบาท สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้ค่ะ อี พี นี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้พี่ๆจ๋าไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะ กราบสวัสดีค่ะ